ถึงแล้วค่ะ กลับแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ สนามบินเซาเปาโลค่ะ ประเทศบราซิลนะคะ เอ่อ เครื่องบินก็จอดเทียบตรงสะพานนี้เลยค่ะ พวกเราก็เดินตามสะพานไปเรื่อยๆ ตามทางเดินไปเรื่อยๆค่ะ Welcome to SaoPaulo Brazil นะคะ ไปด้านนอก ตอนนี้ยังมืดอยู่ค่ะ เวลาประมาณตีห้านะคะ ดูค่ะ ก็มี มีรถเข็นหรือมี คนมารอรับผู้โดยสารนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินเข้ามาในตัวอาคารนะคะ ก็มีป้ายบอก ไปเปลี่ยนเครื่องต่อเครื่องหรือรับกระเป๋า นะคะ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ทางเดินนี้มีทั้งทางเลื่อนแล้วก็ทางเดินธรรมดานะคะ นี่แหละค่ะ คือเครื่องลำที่พวกเรามานะคะ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดถึงแปดนะคะ ของสายการบินลุฟฮันซ่าค่ะ ผู้โดยสารก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะคะ ตอนนี้ลงจากเครื่องมาแล้วนะคะ เดินไปรับกระเป๋ากันค่ะ ถ้าใครจะเปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องไปไหนก็ดูตารางนี้ได้นะคะ หรือว่าติดต่อที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ อันนี้ ฝั่งนี้ปิดนะคะ คงไปทางเดียวกันหมดละค่ะ ลงไปสแตมป์เข้าเมืองนะคะ แล้วก็รับกระเป๋ากันค่ะ เดินตามป้ายมาเรื่อยๆค่ะ เขามี ทั้งภาษาอังกฤษก็บอกชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ Passport Control แล้วก็ Baggage Claim เดินตามป้ายไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ passport control นะคะ หรือสแตมป์เข้าเมือง สแตมป์เข้าประเทศบราซิลค่ะ ตรง passport control นะคะ ก็เหมือนเหมือนกันกับทุกประเทศละค่ะ แยก คนที่เป็นคนของประเทศเขาแล้วก็ต่างชาติค่ะ เราสแตมป์ผ่านเข้าเมืองมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนสแตมป์เข้าเมืองเนี่ย คนที่ถือพาสปอร์ตไทย ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าที่ประเทศบราซิลเนี่ย เราไม่ต้องขอวีซ่านะคะ เราเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็บอกว่าเรามาพักร้อนเรามาเที่ยว ส่วนเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถามหาอะไรนะคะ ก็แค่ดูพาสปอร์ตเราแล้วก็สแตมป์แค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้ ถึงขบวนการมารับกระเป๋าแล้วค่ะ เราเดินเข้ามาในห้องโถงตรงนี้นะคะ ตรงสายพานรับกระเป๋า ก็ดูที่บอร์ดนะคะว่า สายการบินที่เราบินมา รับที่สายพานที่เท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับสนามบินอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ป้ายก็บอกชัดเจน และมีรถเข็นให้เข็นกระเป๋าด้วย รถเข็นที่สนามบินเซาเปาโลนี่นะคะ คือฟรีค่ะ ไม่ต้องหยอดเหรียญนะคะ ผู้คนก็ไปรอรับกระเป๋าอยู่ด้านโน้นนะคะ ผู้โดยสารเยอะนะคะ เครื่องบินในไฟที่พวกเราบินมานี่ค่ะ เขาบอกว่าผู้โดยสารเต็มลำ เคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ คือเคาน์เตอร์ที่กระเป๋ามาไม่ทันเวลา หรือกระเป๋า
So I go to the plane.
กระเป๋าหายอย่างเงี้ยค่ะ คือกระเป๋ามาไม่ทันเวลา ตอนที่เรามามาถึงสนามบินนี้แล้วนะคะ ดูจำนวนผู้โดยสารที่รอ รับกระเป๋า เยอะมากค่ะ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินแล้วก็สแตมป์เข้าเมืองเรียบร้อยนะคะ การสแตมป์เข้าเมืองก็อย่างเช่นที่คุณรตีบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าเป็นคนไทยถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยคือไม่ต้องขอวีซ่าพอมาถึงเราก็ ไปผ่านตรงสแตมป์เข้าเมืองหรือผ่านตมเขาแล้วก็สแตมป์ได้เลยนะคะเขาก็ให้เราเข้าประเทศแล้ว คือเขาก็ไม่ถามอะไรนะคะ <laughs> ไม่ได้ถามอะไรถ้าเขาถามเราก็บอกว่าเรามาพักร้อนเรามาเที่ยวประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ตอนนี้ยืนรอรับกระเป๋ากันอยู่ค่ะ เนี่ยคือผู้โดยสารทั้งหมดที่ยืนรอรับกระเป๋ากันอยู่บินมาจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตหรือสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะคะ มาถึงเซาเปาโลประมาณตีสี่กว่าๆหรือตีห้านะคะตอนนี้เวลาท้องถิ่นประมาณตีห้าเศษๆค่ะ นะคะเดี๋ยวรอรับกระเป๋ากันค่ะแล้วรอดูต่อไปว่า จากสนามบินเซาเปาโลไปที่โรงแรมที่พักของพวกเราที่พวกเราจองไว้แล้วนะคะ พวกเราจะจัดการยังไงจะไปกันยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ตอนนี้ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะ ทีนี้เราหาทาง ที่จะออกไป ข้างนอกแล้วก็ไปที่โรงแรมที่พักที่พวกเราจองไว้นะคะ ไปกันค่ะ
And then we have to look for a taxi.
เนี่ย นี่ค่ะ ได้กระเป๋าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดินออกไปข้างนอกกัน นะคะ คน ผู้โดยสารอื่นๆก็ยังรอกระเป๋าอยู่ค่ะ ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้กระเป๋ากันนะคะ ส่วนพวกเราได้แล้วไปได้นะคะ ทางออกนะคะ อีกสายพานหนึ่งที่รับกระเป๋านะคะ แต่ไม่ทราบว่าเป็น สายการบินอะไรที่จะต้องรับกระเป๋าสายพานนี้นะคะ ยังว่างเปล่าอยู่ แต่พวกเราได้แล้วเรียบร้อยค่ะกระเป๋านะคะ เราก็เดินออกไปข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าพวกเราจะไปโรงแรมยังไง รอชมค่ะ รับกระเป๋ามาแล้วนะคะ เหมือนกับได้เดินกลับขึ้นไปอีกรอบนึง คือเรามาจากฝั่งโน้นนะคะ เรามาจากฝั่งโน้น แล้วก็เดินอ้อมมาเรื่อยๆค่ะ เดินอ้อมมาฝั่งนี้นะคะ ไปค่ะหาทางออกกันนะคะ ก็มีป้ายบอกตลอดนะคะ ว่า มี ไปทางไหนบ้างอะไรยังไงเดินออกมานะคะ จากที่รับกระเป๋าแล้วจากด้านในแล้วนะคะ เนี่ยก็ไม่มีสิ่งของที่ต้องสำแดงที่ต้องตรวจ ไม่มีการสุ่มตรวจกระเป๋านะคะ พอออกมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นดิวตี้ฟรีเลยค่ะ นะคะ โอ้โหใหญ่มาก เนี่ยเป็นดิวตี้ฟรีสำหรับขาเข้าเลยนะคะ ดูค่ะ โอ้ยหลากหลายอลังการ
So busy, huh? Five o'clock in the morning.
เนี่ย เนี่ย ขนาดตีห้านะคะ เช้ามืดค่ะ <laughs> โอ้ดูดูคึกคักจริงๆนะคะ คึกคักจริงๆ ที่สนามบินเอ่อเซาเปาโลประเทศบราซิลนะคะ ดูคึกคักมากค่ะ เอ๊ะเห็นไหมคะ เราเดินออกมานี่ค่ะ จากรับกระเป๋าเสร็จแล้วก็เดินผ่าน ตรง เขาเรียกว่าอะไรตรงที่บางทีเขาเรียกตรวจกระเป๋าเราอะนะคะ มีสิ่งของต้องสำแดงแต่ไม่มีใครเรียกตรวจหรอกค่ะ พอเดินออกมาปุ๊บนี่ค่ะ เราเห็นดิวตี้ฟรีเลยค่ะ ขนาดตอนนี้เวลาตีห้าเศษๆนะคะอุ้ยดิวตี้ฟรีคึกคักมากนะคะ คึกคักมาก เนี่ยเห็นไหมคะ คึกคักจริงๆ <laughs> ร้านขายเครื่องสำอาง ขายเครื่องดื่ม ขายเหล้า ขายบุหรี่ ขายขนม เปิดตลอด เปิดทุกร้านนะคะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะ หาทางไปโรงแรมกันนะคะ ว่าจะไปยังไงนะคะ ไปแท็กซี่ หรือจะไปรถไฟรถอะไรยังไง เดี๋ยวรอดูค่ะ เนี่ยออกมาทางเดินก็ไกลพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราเดินผ่านดิวตี้ฟรีมาก็ โอเค ได้ชม <laughs> มีอาหารตาให้พวกเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เดินออกไปค่ะ เดี๋ยวคุณรตีให้ดูทางเดินนะคะ ว่าเดินยังไง ไปค่ะ นี่ค่ะ พวกเราก็เดินตามทางเดินที่เขาจัดไว้นี่แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะออกไปข้างนอก ไปดูโลกภายนอกสิว่าเป็นยังไงกัน ตื่นเต้นค่ะ saopaulo เรามาครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น แต่ตอนนี้ยังไม่สว่างนะคะ ด้านนอก น่าจะยังมืดอยู่ คงจะตีห้าเศษๆนะคะ เอ่อ เวลาที่ประเทศบราซิลเนี่ย จะ จะต่างจากเยอรมนีนะคะ คือจะตามหลังเยอรมนีอยู่ห้าชั่วโมงนะคะ เนี่ยพอออกมาด้านนอก ก็เหมือนคล้ายๆกับสนามบินทั่วๆไปนะคะ ก็มีจากโรงแรมมารับลูกค้า หรือว่ารถเช่าเหมา อะไรไว้นะคะ ก็มารับลูกค้า ส่วนพวกเราไม่มีคนมารับนะคะ เราก็ต้องไปเดินหาของพวกเราเอง นะคะ มาด้านนี้ก่อน ดูนะคะ ว่าพวกเราจะไปกันยังไง นี่ค่ะ ดูด้านนี้ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ เนี่ยดูบรรยากาศที่ห้องโถงด้านนอกที่ เป็นอาคาร ขาเข้านะคะ ด้านนอกด้านหน้าก็เป็นลานจอดรถค่ะ โอเค เป็นลานจอดรถด้านหน้านะคะ เดี๋ยวพวกเราดูว่า เราจะไปโรงแรมกันยังไงนะคะ รอชมค่ะ เดินออกมาข้างนอกตัวอาคารนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นรถโดยสารสาธารณะ เนี่ยมองเห็นรถสีฟ้าสีขาวนี่นะคะ สีฟ้าขาวเนี่ย น่าจะเป็นรถแท็กซี่นะคะ เรากำลังดูนะคะว่าพวกเราจะไปกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ